มาดีเด้อพี่น้องพระทุกผู้ทุกคนมาเซียวมาเล่นน้ำเมื่อนี้สลองกันหน่อยหนึ่งพาดีน้อยสองคนมาเด้อมากินน้ำขั่นเจ้าพระทุกผู้ทุกคนสามคนสามก็เป็สวนดูด้านหลังก็สวนเลียเลียดเบี้ยอันนี้ซูซี่ป่าเนาะอันนี้มัน่ะนั่นเขาบองไฟแดงเนาะคาชูถือสล็อตอี่ยเนี้ Ique, ยังอันนั้นยูกยังสเต็กับเซลัวยูยูนอยู่ก you know, ิเขาแปลว่าเป็นมูไเลยพูดเลยสลองอ่ะยอนหลังคนาดาได้อคนาดาได้พากันบาสลองได้สลองกัเปนนเปิดหรออเปล่ดีมีแห้งด้วยคุณผู้ทุกคน สีผ้าผิไฟมันมืดกันเมื่อเราด่างไฟมื่อกี้มันลงลงสิพาไปเบิง่งอันพักเขาน้ำพักที่ได้ยินผมพูดเสียงโวยงโวยสิพาไปเบิ่งพักน้ำพักเขากขาลางังงามย่างหัวเด้อจุ่เจ้า <laughs> ย่างหัวพังเาราบ่นอะไร ข้าห้องเพียงเปียกอากาศดีไม่ถึงว่าอย่างมั่มย่นหอกแกงหัวรับสูหน่อยแต่ย่างสเต็กไหมแั้นกััวอาะอ่อมากันไหมน้ำซอย มืัอนี้สลองมืัอนี้เบิดมือบออนนิ้ดขึ้นเลยสลองเบิดมือมเบิ้ดขึ้นแม่เจ้าเอาวาน้ำอย่าล้าบอกง่ายมาไม่ได้เสียากันไปซื้อเลขนี่นไหมเพื่อนเราเสียอ้วนไม่แน่ครับสินรอดหอามาเดื่อแล้วนี่ก็ยังไม่ได้กินเอามาใหม่อีกเลยเด้อหอมมะเกลือกันให้เป็นหมูนนะ เอาพักบกไปได้ไงขังบกไปหรอเจชนานังไงอันนี้เจ้วเจ็นัเออเออัน่้เส่งก็อยากกินซูชิปายก็เห็ดทานกับข้าวกับปลาโอนะเพศพปทักษ์ประจเจ็ดกินมันว่ะ ขงไฟไดดมียุ่สวนน้เองไปท้เมืองนึงนี่แหละเผ็ดครับยู่ไดมีฮีพอดีมีแหงคนสวนยกเาคนสวน,ยสวนโยกคนสวนกันกสวนยกเดีย๋ยวเอบเห็นเอาบาดบดบคนสวนเราดีดีแล้วคนสวนกันไแม่เซลี่กว่ทันมาหัวยอยากเบียเนี่ยถามเขาเ,เ,เลยเพิแนนสกหมดคนกินละ ผักรนะมันน่อย้างทัรมักินก็นบ่อกี้เจ้เน้อตกัได้ขางในมันขึ้นมาใข้างนบอกมัางนมันออกมาข้างนอกนขึ้มาผักข้างามงานลบกินน้ำบทานทเจ้าใครอยว่กล้อย่ามา่าวมาเด้อ เอไปกินน้ำาัันพี่นอ้องใครอยู่ใกล้อยากกินมากลวดแล้าต้องบอกค่ะเพราะประตูล็อก เดี๋ยวพี่น้องเอาอัปเดตต้นหนานพักเขาหนะ้าพวกคุณนะอันนี้มันใหญ่หลายมันแก่ละพักอันนี้คือกันสีม่วงสีเมี่ยงเห็นบอกปากแจกเนี่ยกันยยใหญ่เลยมันละเออพักเมนแค้งสีม่วงอขนาดพวกหน้าพักนอกเนี๋ยโอ๊ยเก็บกินตลอดได้ในี่จุดเจาะน,นี้กรหากขเก็บกินนี่สลับถ้าพักเเก็บกินหลายเถื่อละอันนี้หูเสือหัวเสือแหละหน้าพักเห็นบ้าอันนี้มันอันนั้น ่าไม่อย่างว่าเนี่อันนี้ไม่อย่างว่าสเล็กคนลืมละอ่าผักคาดเนอยลืมผักคาดของแทบแล้วนี่นะเบิ้งได้ปะนี่แมนปะแทบต่อเจ้าปลาเรื่องกินนี่นะกินเลขนาดเฮิร์นเฮิร์นอ่เลทั้งในคุณหฮเม่เซียวเล็กทั้งในคุณเนี่ยพักะนำเบียร์อยู่นี่เด้ ฮัลโหลฮัลโหลเคุณอะบักเขือเมื่อนั้นแม่มีนาเพผลนมาเ้วันว่าอันนี้มันต้นอีงหยังวะท่นไอ้ร้นเกี่ยกัต้นบักเขือเจ้าใไฮคอยตายไม่สบายสิวากินอยู่ไม่ได้ของเรายังเป็นเบี้ยอยู่วะท่นของเรายังเป็นเบี้ยอยู่อยู่นี่เราจะเป็นมากบ่ละเออมันงามมันอันนั้นปุ๋ยสิวะาพาใบร้อนเย็นอยูเพี่นอันนี่น้องไม้เขาต้นไผ่ฮ่า ดอกไม้อโอ้ยใจมันงามตัวนี้ยังบร่ได้ฮดถ้าเมื่อแรสี่ด่างไฟเบิ้งจุเจ้าเมื่อนี้เป็นคลิปยาวเด้มันนี่มวนกับหนึ่งหนึ่งเฮาสลองแคนาดาเดย์ยอนหลังเดย์ฟักบ้งไฟแดงเฮาเขาออกจากนี่เด้สองก่อเสองก่อทั้งหน้านี้แม่นอันแมนเอาซ้ำน้ำแล้วไก่หน้าแมนเทาอันแซ่เม็ดมันเดย มะเขือเทศมันมันมันมน,น,น้อยเออถมาละักเร็งพายุตัวแล้วกันเผื่งก่อนนี่มันอันนั้นสลัดเนาะโอ้ลาเขากันงามงามตัวนี้มันคยเอามาหวานใหม่เนี่หนิจูเจ้าพักการน,น้อยๆนี่นะพักการเดตตัวนี้มันกะเริ่มใหญ่แล้วพอได้กินกระปุลเนาะ ว่าพักบัวละพักกระบังมันละกระพักอันแผลพัแผลก็เริ่มบงังละแต่กระพบเป็นอยังเัากินกระปุลซื่งเป็นส้มเป็นอยัางนั้นขั้นไว้พิเซอร์มาละในพักเวียดเบื้องน,นี้กับต้นหมักเพชรเห็นไหมเห็นปะฮะสมมุติเก็บพักเก็บพักอาจารย์อาจารย์ค้นส่วนคอยเก็บพักหให้ไอ้จอย ให้ปัวน่ะนไม่เที่ยวเล็กก่อยดอกไม้อ๋อเจ้าไหนมากินอ่ะนั่นเนาะไข่ยนี่นะแซ่นะไข่เดินเดือปลูกเดือขปัวน่ะปัวมันเลือขึ้นเลยบอกแล้วมันนี่มัะเต่งเวฟปลูกไซพุ่นกับซับกันมันสีนี่มันยังบัยหญ้าทหารอ่ะสองหัวแล้วตัวไซตัวเก่าแล้วมันสีกลิ่นบัวรัมตัวใหญ่ กา้าบูยบนแท่น้ำต้นพัดข่อยแล้วซึมเบิงอันปิ้งเสียอัวปิ้งสเต็กไข่เนาะนี่นี่เอาเอาอัวนี่ก่อนเอามาใส่นี่นะใส่อะไรใส่อัวใส่นี่สำหรับการเอาใจก่อนสเต็กเขาจะใส่นี่บอสเตค้าเขียงเลยค่ะได้นะโอเคโอเคใส่เพื่อควานะเพราะว่าเี๋กว่ามาจะซินแล้วนะเพราะว่ามโมมีหนึ่งวันละเดี๋ยวโมมีแล้วคำละ จหากับไปฟีงไฟอ,อ้ยเสีย,ายเาเด้อเพื่อนเด้อล่ามอเพื่นอนล่ารเพื่อนกนาดไหอยอยังไหนละบากเทนี้แบบจ้าส้อยใส่โบโบอะไรขบจักสยเลยผุจักซอยีมึงจะนีมึงตัดเกล่อนกันปะนู้พัดจังสอยอยังี่บอ่ะอ่าอยาจัตาดสจะซอย ตัดเครื่องสิหวะเมื่อไรให้เลยนทางนังเอาไว้เอาไว้โอ้โหปุดี้ปุดดี้ของไรเดี๋ยวเอาไว,าไว้ซอยลงไหนลงนี่วะตัวนี้แล้วพอมันมีแฝดมีนางซอยลงไหนกอนังซี่ฮะอยังเด้อสิบอสตัดจังซี่ติ๊บเออยังไงตังซี่โอเคปุ๊ดดีิ สกแพงแพง่กินแซ่บะานี่ปิ้งไลูกซ้ายเลือมันกิ่นพ่อแม่ครับว่ากินแก้มต่อนักกั่โมเมดตัวนี้หนิโอร้อง้าังมันหาบนางไนี่แหละมยอแม่้อแม่ไม่สเต็กไหมมโอ้ยมากิน อินแล้วีานกินเรื่อยลยแล้ววันแรยบูชางทายหัวก่นปัวก็ต้องแบต้องปีนมาได้ปัวนีอ,อปีนทางในกาจับปัวกันอเอฝอันเราปัวเจ้าอัออ่อเลย เอว่า่ไเด้อผ่านสั้งขี้บวกมาัสร้เอาแต่เซอรคี่นี่ยในใเดงงาลยเดกนงาะบาเงินบกอย่าหาเรื่อาที่ออกเร่อเลาเขาอันเขาเขาเขาอย่าหาเรื่องลาบเมียนบอาเขาันย่านวันนบบ่บยู่ขนาดบอกสร้างเงินแทนย่านนั้นยมันใหม่เร้อนะครับมาจับะเดโอ้ยว่าด้แว่าดเอ้ย นาน,นมาเด้อพีนอพ่น,น้องกินสเต็กน,น้ำกันอันนี้อันนี้นนปิ้นเบื้องงามใหม่เบิงเด้อเ <laughs> บื้องขาจับต้องบปรไห่เบิงเนี่ยม่ดีนะ <laughs> ปิ้นเบื้องงามใหม่เบิงเลยซื้อเห็นว่าไปซื้อเลขกลับคืนมาบอกอาจารย์ค้นสวนข่อยบอกว่าเบิ้งเห้เด้อว่าท่านกลับคืนมาขาจับมดปิ้นใหม่นะปิ้นคืนปิ<ม>้นคืนน่มันงาม พี่หนาวทางยามซะเนาะโอเคมามากินน้ำกันพก่น้อกเอาทอะไเลีนกันอยโอเคส่หาดอนจะหาิโอเคคนละสิคนละ1ิบคนละิองดนหาสิบโอเคสิบสองดนหาสิบเงินจะหาสิบดอนเราก็ไ่สี่สิบดอน ตัวนั่นกอกำลังโมยซิบดอนกว่าไหมฮะนะฮะซิบดอนหาซิบของเจ้าเมื่อตมดเป็นสาวดอนสาวดอนสองสาวสองดอนหาสิบจะเละบ่เอากำลังจะซิบดอนบ้าเยังไม่ได้ฟังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนองแล้วเขาจะมดถึงอ่ะถึงเอกว่าย่านั้นหนมาเที่ยวกันนะ บอกกันเนเจ้าขาดพุนหมยค่อข้ามโอเคโอเคสมุดบอกบอกกระนงของข่โอเคอันนี้อ oh ันน oh ี้ของเจ้าข mm ่ใ hmm. ห้เจ้าชิกดอ๋อคนละสิบเหเออสิตอนิก้อนอันนี้สองร้อยห้าสิเออข่องเจ้ากับชิ้อนจะเป็อนสองร้อยห้าสิบมวนซ้สอง้อย้าสิอทให้เจ้าอ่าซ้อช้บกินอะไรหา เขาเจ็ดต่งหาซิบเออพอเงินเจาหาซิบเลโอเคอืมตะกัวค่ะฮะแสบ่วยัไปเชียรเบลอมือนั้นแบลอยปลายมันนะเซาสาซิบเนาะเอ็ดจ้าเจนดอน่าบหางนะนะ โอเคาจะซาบจวันอันนี้เขาเขาเบากันโอเคนั่งตรงนี้โอเคีค่ะเฮ้ยมีมั้อะไรมันถือใหมันถือให้มันถือกันาบเจ็ดา่เดันิดั่นหรือเปลาใบเงินหนหลังมือเลยหอ้ยวยก็ต้องได้ละขวายบลขวากต้องในในโอเคขวยนี่ไม่ได้ขุดไอ้ร้อนขูดเตาไน้รอน

จะไปแต่ปวดกรนต่ายจะขายใหเลยนะไม่ได้จะพาไว้ในก็ตายจะได้นะเงินนั่นแกบอเขาจะเอากันโอเคขาวสิมาทายเนี่ยแค่ไหนข่อยขึ้นนี่ละข่อยโอ้เจ้าลีให้แต่ขอยขึ้นด้วน้มานรางเลยมันนีให้มันินไปไพี่เออตัเขาจับเงินเลยนะเงิน แพัทค่เป็น่ะขอย่านฮอตทีเก็ตจะาู้บล่างทีเก็ตไปซื้อเลนยนากรจังไมคืข่อยก็มันมันออกมาบอก่อนคือเขายืนให้แล้วันนี้มันแหล่มวันได้แบบเนี้โอแลยียเขาเขาม่มีแต่ทำมาลากมือเอาที่สุกเนี่ยน้มีแต่ทำมอลลามือเอาทำมาได้พวกเขาแคชเชียร์เขาจับเงินนี่แคชเชียร์จับอันนี้ห้ซื้ออะรกเยะใบัยังมาเสร็จตัวนี้ ตะหน้าประสาแดงเนี่ยทอนนั้นประสาแดงจ้าเอียงนี่ยกับพลัมือรดเออาบอกว่าเออถ่ายรูปนี่ชื่อลำกันเน่อนะเออไม่เสียวเโลงโมดโพส่ย่อยโอ้แซบกัหัวหนางเออแซบฮะแซบแซบอันนี้บอว่ายังเห็นยังเพื่อเจ้าก็จะปวดนะแบบไม่หลงกันนะ มืัอนี้ว่าสีด่างไฟบังดูจูเจ้าไฟมันคือเป็นหนึ่งสิขาวบดได้คลีนนั่นท่อมันอ่ะนะก็เลยเป็นมันย่อมมันยำอมเป็นมันย่อมมันยำอมเมีดดีๆได้อจานเด้ออ๋อโยงไม่เสียวโยงโยงอยู่ดีมีแห้งกักขวดแล้วนี่เฮ้ยขวดที่เราคงขวดไปแล้วะมืดแล้วกับผู้ชมจักน้ำเธอร์มันัมืดแล้วไปป้าบเธอที่ปะ ก็กินกันเมื่อวานมันมาฝีงไฟมาทั้งสเต็กตอนนี้ยังไม่ได้ปาดปาดเป็นอยุกไลโพดอมันยังเนยมันไลายนี่เนยยุกอะไรทําไมผักในเจ้ายังอยู่อ่ะอะไรผักซุปนี่เฮ้ยยังอยู่ไล่หมดก็ไลายแล้วผก็ทีเอาแบงเอ้ยคอยในนึงในนึงจะได้เอาวบ่ให้พ่อให้กับเจ้าไลยกว่านะของเราสองสามเดือนยังอยู่ยังอยู่ให้สองเล็กส่วนหลายโลดอืม พัดมันดดิโอ้ยเบืเอาั่งนั่งลัเนั่านั่งั่งนั่งนังนั่งน่งนั่งนัั่งั่นั่งั่่าบ่ั่ั่่นันันังัั่ัน่งังอัน่ันั้งฝ่ายมัน่ตังังน่น่นักนื่อักัวัก บอรงเธอกะมันก็ขึ้นกับคนหมักนี่บันดี้วเจ้าช่บอกผ้ากอนะนะทั้งทั้งเธอก็จิผ้ากทา<อ>นนา,า,านบเฮดันนะน้ำหวาน่ต้องใส่ตัวแกได้สัั่ก่แาวหาได้รเอ,เ,รอ,อเจ้าต้องเข้าใจตรงน,นั้นเออคอยตัดเัดไปข้างหลังแล้วคอยคอเอาไม้ไปอ bây cái nó chuyển máng nặng rồi, bắn lưng. ơi, fire để cho mình coi, nào, có đai, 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 đai đây này. có đai, đai, ok, fire. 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 แต้องไม่ค่อยจะไหฟ่เาจะมีมีบรชแบบป็นมืออจะหวสีค่อยิลองมั้งจะหมดหมแล้วเอาบรชมามาคลีบ้งมื่อไหรบ่ได้บ่ได้เลยเนาะเมื่อนเอเมื่อหนตอาเนี้ยเอาบรชคลีมเครือใต้ละแม่มาบอกอรเปาตัวบอหะตัวแต่เราจะนอทินทินก็หอน็โอเค โอเคเท่านั้นแหละพี่น้องบายบายบายดี <qualité? S 3>